โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อีเหี้ยกูพิมพ์ไม่ได้เนี่ย รอเรือ วิเดี๋ยวนี้ดีกว่าเยอะเมื่อก่อนนะดูงมแล้วงมอีกก็บอกเลย
พี่คริสลง ReShade ให้ดีมาภาพจะได้สวย
มันมันก็สวยแล้วนะ
ๆก็สวยแล้วนะ
อันนี้ไม่มี ReShade นะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้ไวเบเขาขายกัน rate เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยลงกันแล้วเนาะเพราะว่าลง ReShade
แสนเก้ามั้ง
ไม่ใครยิงอ่ะ
แล้วคนดูติด ReShade
แสนเก้า
อืมคนดูน่าจะติด ReShade แต่หนูอะไม่ลง ReShade ไง
ฉันต้องลงเพราะฉันมองไม่เห็นตาไม่ค่อย
ไม่ใครยิงหนูเนี่ย
ยอมแอปมือนั่นไง เห็นไหม
ใช่เหรอ
มันแอปมันยิงแล้วมันยืนนิ่งกูเห็น
ใช่เหรอ
กูกูก็หาอยู่ วิธีกระสุนเมื่อกี้เนี้ย
เดินมาแล้วอีดอกเหมือนรู้ซีน กูเบื่อ กันซีนเวอร์
เออ จะมากันทำไมเนี่ย
มึงมันจะแย่งมันจะแย่งผู้ชาย
คืออะไรเนี่ย
มันจะแย่งผู้ชายมึง
เกลปาดปาด
มันจะปาด
มึงปาดมัน มึงปาดมันไปเลย
ใจ ใจ
อย่ากวาดหน้ากูนะเหี้ย
กูสะใจ วันนี้มีแต่อะไรตลกตลกอีดอก เรียนหมดเลยวันนี้
อียอมมันถอดชุดแล้วน่ะ
เฮ้ยมันถอดเสื้อมันมันจะโชว์นมถอดถอด
ฮะ
ถอด
ไม่เอาเหี้ยไม่เอากูไม่ถอด
นมเด็กสิบหกถอด
กันซีนเพื่อนเว้ยยอม
แต่ของกูถ้าถอดมานี่มันถอดทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
ครับมาร้านมีที่ไหนบ้างมั้งครับ ครับ มีที่ไหนบ้างมั้งครับ
เคยรักใครเขาที่ใครหนุ่ย
ยอมมันกันซีนแล้วเกล
มันจะบีบเสียงอย่างมึงต้องบีบสู้มันนะถ้ามันบีบอ่ะ
ทำบีบอก
มึงก็เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะคนเชียร์มวยอ่ะ
กูนี่
โอ้ครับคุณแฮน
กันซีนกันเวอร์กูเบื่อ
กูชอบซีนนี้อุ้ยอย่าลืมตัดลงนะวันเนี้ยหลายฉากแล้วก็ยอมอ่ะโอ้ยเดี๋ยวมันเริ่มภารกิจดีไปลองเปลี่ยนเสื้อผ้ารอ
อะไรนะ
น้องเพ
อะ
ตีเรามีใครบ้างอ่ะมามาเอาปูนไว้หน่อยดิไอ้ปูนกับของที่ได้อ่ะ
มาสแควร์มาสแควร์มีพี่เกตมีผมมีพี่แล้วก็พี่บีมแล้วก็ใครวะ
ปูนอยู่ตัวเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูแป๊บไปยี่สิบสี่กับเศษใบเบเม็ดหนึ่งอ่ะเอาไปหั่นกันแล้วกัน
ของตีเท่าไหร่นะ
ไม่มีกล่องตีไม่มีกล่องตีสามล้านเราได้คีพาร์มาสองดอกอ่ะ
พี่แทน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 
ครับ
พี่แทน
ใช่ครับ
อยู่สแควร์พี่
เดี๋ยวเอาไป
พี่แทนพี่แทน
ครับแก้ว
ดุมหน่อย
เราดี
พี่แทนเราบอกให้นุ่มแล้ว
พี่ก็จะอุ้มเกลไงครับ
พี่ไม่นุ่มคนอื่นทำไม
เหมือนพี่เส้นกระตุกเลยครับพี่ก็ไม่ได้อยากอุ้มเหมือนกันคนอื่นอ่ะ
เกล
อุ้มไปแล้วว่าดี
เกลทำอะไรอ่ะ
มาทำอะไรพี่เพ คิดถึงพี่ปุ๊กลิงเหรอคะ
พี่เสียงครับ พี่เสียงครับทำไงได้บ้าง
ไปหาเขาสิ
โอ้โห
ทำไมเพหน้าแก่จัง
อ๋อ
ต่อแล้ว
มีเกมใหม่มาเสนอ
แก่จังอีกแล้ว
Magic Arena
ไอ้ที่ว่ามันแหกปากเราท่องคาถา
คืออะไร วะเมจิก
ไม่ใช่แหกปากนะ
เล่นปะ
เล่นไหมเกลเล่นไหมเกล
เกมอะไร
เอาเกมที่มันท่องคาถา
ห้องคาถาอะไรอ่ะ
ไฟบอก
ฮะ
เล่นไหมต้องเล่นหลายๆคนถึงจะสนุก
อะไรอ่ะ
เกมท่องคาถาไง มันมีแบบคาบคาถาคาบคาถาแบบเหมือนเหมือนเราเป็นนักแบบ
เป็นแม่มดเหรอ
ใช่เหมือนเราเป็นแม่มดอะเราสู้กันอะ battle อะ แบบ battle กันสี่สี่อะ
แล้วเราก็ไล่คาถาสู้กันเหรอ
ใช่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 
โอ้ เดี๋ยวไม่น่าสู้ใครได้เดี๋ยวท่องคาถาไม่เป็น
ไหนลองท่องตามมา fireball fireball
ไฟบอง
นี่ไงได้ละ Magic Missile
เมจิมิไซ
ได้แล้วเนี่ย
อืมก็เก่งอยู่นะผมว่าน่าจะท่องได้
รู้จักปะ
ไอ้นี่ไง ที่กูเล่นอ่ะหน้าเฟซอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยเล่น สนุกเหรอ
กูแชร์ดู